มาดามโปรด
เป็นเป็นหัวหน้าของทีมของอาจารย์
นั่นแหละแล้ว พอโปรดมันก็ดีไง
因为你度化就
พอเริ่มโปรดมันก็ดีเท่านั้น
一开始的话就开一开始度化就好了。
อันนี้ไม่น่าไม่ได้น่าเป็นห่วงแล้วทุกทุกคนเริ่มขับเคลื่อนเป็นแล้ว
好的，这个人不用担心，就是每个人
อาเจิ้นพา โอเค
一起在推动度化，这样阿正带领着的话就不用担心，
อืมอาเจิ้นไปแล้ว ขยันหน่อย
勤快一点。
เวลาโปรดนะถ้าตั้งใจเยอะมันจะไปรับวิบากด้วย
度化的时候，你太认真的话，你也会接业，
แล้วมันจะมาหนักมาตึงมาหนืด
然后你会自己就会很崩，
มามึนในตัวเองสักพักหนึ่ง
你自己就是一阵的有一阵的这个路，
เราก็ถอยตัวถอยอีก
所以你就要吐退，从退中退出来，丢掉丢本身，
ทิ้งตัวทิ้งอีก ทิ้งตัวทิ้งอีกแบบกระจายออก
丢掉丢本身那种分散的，
อ่าเหมือนกับกระจายทิ้งกระจาย
就像分散丢分散，
ทิ้งตัวทิ้งออก
丢掉丢本身出去，所以附在你
ไอ้ที่มันเกาะอยู่เวลามันปวดมามันก็หลุดไปด้วย
那些业，它也会得到
ดีนะ
排解分散。
เพราะว่าเวลาโปรดเนี่ย
老师也经常说我太用力了。
เอ่ออาจารย์ก็บอกว่าเขาเอ่อตั้งใจเกินไป
อืม
ใช้แรงเกินไป
ก็มันจะโดนเกาะ
因为你会被它
ก็มันจะพอตั้งใจปั๊บมันจะไปกระทบกับวิบากสรรพสัตว์ด้วย
附食嘛，你太认真的话，就跟众生的业碰撞，
วิบากก็มาเกาะด้วยก็จะหนืดจะเหนียวจะซึมบ้างอะไรบ้างจะหนักๆบ้างอยากนอนบ้าง
那个业也会停滞在你身上，所以你会很重，可能是困啊、倦啊、乏呀之类的，
<laughs> แล้วก็ถอยเลย
就退吧，
ถอยจากตัวถอยเอง
从退的自身中退出来，丢掉丢本身那种分散出来，而且要分散，分散丢分散本身，
ทิ้งตัวทิ้งเองแบบกระจายออกด้วย กระจายทิ้งตัวกระจายเอง ทิ้งตัวทิ้งเองออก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 
丢掉丢本身就出来，
อย่างเงี้ย เรื่อยๆมันก็หมดละหลุดหมดหมด
这样子的，不断不断的，
ไปด้วยกันนี้
共同同步，
ก็ปรับเอา ให้ปรับเอา
就是调整调整嘛。
แล้วเป็นอะไรขึ้นมาก็จะปรับล้างกันอย่างไรก็ปรับเอา
你不管是有什么症状呢，你就调整。
ใช้ประโยคไหนมาล้างสิ่งที่เป็นอยู่นี้
你用哪句话来去清洗症状和受解？你用哪一句话来去清洗
ใช้ประโยคไหนมาล้างเวทนาที่มีอยู่นี้ ใช้ประโยคไหนมาหลุดช่วยเวทนาที่มีอยู่นี้
症状的显化？你用啊、呃，因为症状都是无常的嘛，你用哪句话来去消散你症状，你就不断不断的用，
ใช้ประโยคไหนมาคลายสิ่งที่มันทรงอยู่นี้ ก็ใช้ไปเรื่อยๆนะ ใช้เรื่อยๆลูกเหมือนกับหมอผ่าตัดนะ
不断的用，就像开手术刀的医生嘛，
จะเอาอุปกรณ์ชนิดไหนมาจัดการกับปัญหาชนิดนี้นะ
你要用哪一个手术刀来去化解哪一个病症？
จะใช้เครื่องมือชนิดไหนใช้เครื่องมือชนิดไหนก็เรื่องเรื่อง
你用哪一种类型的武器来去处理这个症状？
ที่มันเป็นอยู่อย่างนี้คุณจะใช้ประโยคไหนมาคลายทิ้งคลายช่วยสิ่งนี้มันก็ปรับไปเรื่อยๆนะ
你现在这个症状，你要用哪一句话来去帮助这个来消散就消散，你就调整嘛，
อย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ชำนาญเองทุกอย่าง
你自发的会熟练起来的。
แล้วคำว่าโสโยเนี่ย
然后所有一词，
มันเป็นเบสิกเลย
它作为基本，你要让其作为基本，你得不断不断的起念，
เป็นพื้นฐานเลย ต้องดำริเรื่อยๆเข้า ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะคำมันจะสรุปมามาอยู่ในตัวเอง
要不然的话，它就会来总结于你自己内在，就变成了总结要总结，
มันกลายสรุปเอาสรุป แล้วมันจะมาตันทันทีมาตึงทันที
然后就会崩，就会紧，就会重，
ทุกอย่างมันไม่ใช่การเอา
一切不为要，
ทุกประโยคมันไม่ใช่การเอากันในประโยคนั้น
每一句话它都不是要那句话的本身，
ดังนั้น ทุกประโยคเนี่ยมันมอบให้กับสังสวัสดิ์ไง
所以的话，每一句话的话，你是赐予给整个轮回世界的，
เรียกให้
是给，
ไม่ใช่เอามาใส่ตัวเอง
不是要来塞给自己。
เอามาใส่ตัวเองตอนไหนตึงทันที
你什么时候塞给自己的话，就会崩，
อ่าเดี๋ยวจะเริ่มตึงทันทีเพราะสิ่งที่ให้เนี่ย
那就开始就崩，因为所给你的
ก็ให้ไปให้
是让你拿去给。
的，
ไม่ใช่สรุปเอาสรุป
不是总结要总结，不是脱离要脱离，是让你拿去帮助解脱的。
ไม่ใช่หลุดเอาหลุด ให้ไปหลุดให้ ถ้าหลุดเอาหลุดเดี๋ยวก็ไม่หลุด
如果脱离要脱离的话，你不会脱离的，
เดี๋ยวก็ตึงทันทีมันก็ติดตัวเอาแหละ
你又蹬了，因为你你又紧了，因为你抓取在这个，
ดังนั้น สิ่งที่ประทานให้ก็ให้ไปให้
所以给你的是让你拿去给的，
ดังนั้นคำว่าทุกอย่างเนี่ยมันขาดไม่ได้
所以所说的所有的话是不能缺的，
เพราะมันเป็นบัญญัติที่รองรับการให้ของทุกคน
因为它是言语
ทุกอย่าง
承载给予的，就所有所有所有，
ทุกอย่าง ทุกอย่างทุกอย่าง เออ แค่นี้แหละ
仅此。
แค่นี้แหละ
他们跟我一起去寺庙。
เดี๋ยวเขาจะไปกับอาจารย์ไปวัดที่นั้น
อ๋อ โอเค แค่นี้ละ เอาละเอาละ
好
呃，他们俩本来想去，结果被家里阻止了。
สองคนนี้ก็มีแผนจะไปแต่ว่าตอนครอบครัวขวาง
ก็แผ่ให้ครอบครัวเนี่ย
就回向给家人，
ครอบครัวมันนิดเดียวเอง ครอบครัวนิดเดียวเอง
家人一丁点一丁，
แต่คำว่าทุกอย่างมันเยอะกว่าครอบครัว
但是说的所有，它是超越家庭的，
ดังนั้น สรุปก็แผ่ให้ครอบครัว
所以你总结就给所有的，就是给家庭，
ง่ายๆคือให้เขาได้หลุดด้วย คลายด้วยหลุดด้วย
让他也能够得到消散，得到脱离。
ถ้าเขาไม่หลุดจากกรรมในตัวเขา เขาก็ขวางเขาก็ขวาง
如果他不从他的业障中超脱，他就是障碍。
เออ คือเขาเองเขาก็โดนกรรมเขาเองฝังตัวเขาเอง
他自己也是被他自己的业障障碍，
เขาก็ต้องผ่านขวางคนอื่นด้วย
然后还制造这个桥梁来障碍别人。
ดังนั้นคุณก็ต้องโปรดเขาต้องหลุดช่วยเขาอะแผ่ให้เรื่อยๆนะ
所以你要度他，你要帮助他解脱，不断的回向给他，
เออ ด้วยกัน
共同同步，
ไหม้มันทั้งไหม้ ทำไมไหม้ไปด้วยกันเลยล่ะ
共同的不和不步都不
เออ ครอบครัวล่ะ เอออย่างเงี้ย
给到家庭，
ดับล้างช่วย
这样的话就是帮助着熄灭清洗，
นะ เรื่อยๆ เออ เดี๋ยวเขาก็หลุด
这样他会脱离出来的，
หลุดจากกรรมเขาเอง
从他自身的业障中
กรรมก็หลุดจากตัวเขาเอง ตัวเองก็หลุดตัวเขาเองก็หลุดจากกรรมเขาเอง
超离，自己跳脱业障，业障也从他中脱离，这样的话就不会障碍，
แล้วทีนี้เขาก็ไม่ไม่ขวาง ครอบครัว
不障碍家庭，
ไม่ขวางบริวารไม่ขวางพี่ฝั่งน้อง
他就不会
ไม่ขวางสามีภรรยา
阻碍
ไม่ขวาง
那些丈夫妻子啊、跟随者呀、孩子啊，他就不会去阻碍。
บุตรธิดา ก็จะไม่ขวางกันเอง คราวนี้คือการแก้ปัญหาของการที่มันชอบขวางกันคุณก็ต้องแผ่ให้กัน
这就是处理，就是被障碍啊、被阻碍的这些业障，你得不断不断的回向给他，
เยอะๆ อืม ให้เขาหลุดจากกรรมเขาให้กรรมเขาหลุดจากตัวเขาเอง
让他从他的业障中解脱，让
อย่างนี้นะ
业从他中
เออ แล้วไอ้โรคขวางมันก็จะหมดไปเอง
超脱排解，那那个阻碍的这些症状就会自发的都消失。
โอเค เออ ไม่ยาก ไม่ยาก
不难的。
ไอ้ไม่ยากนี่มันสำหรับหลวงพ่อนะ
那不难的，
แต่ทุกคนก็ไม่ยาก เมื่อให้ความไม่ยากทุกคนก็ไม่ยาก
不难是对龙婆来说，
ก็ไปตามนี้
<laughs> 但是龙婆把这个不难给你们，你们就照着这样就不难了嘛。
ประมาณนั้น น้ำชาลิ้นเขาหน่อย เอาไปเอาน้ำชาหน่อยรู้ป่ะ
呃，服务员给拿三个杯子，就是
ขอขอแก้วสามใบแก้วสาม
呃三个空杯子，
เออสาม
啊。
ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งอย่างเงี้ยก็ดำริขึ้น
丢不丢都丢，你就起念起来嘛，
ไปในสรรพสิ่ง
到万事万物中，
มันคลายช่วยคลายช่วยหลุดช่วย
帮助消散，帮助脱离。
ไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอาอย่างเงี้ยก็ดำริขึ้นไปในสรรพสิ่ง
要和不要都不要，你就起念起来嘛，给到整个万事万物。
มันก็คลายช่วยหลุดช่วย ปกติจิตของชาวโลกมันชอบชนกันเนี่ย
平时的话，世人的心它就是喜欢碰撞，
ชอบกระทบกันชอบเพ่งใส่กันเพ่งดูใส่กันเพ่งรู้ใส่กันตั้งใส่กันเรียกว่ากระทบกันตลอด
喜欢专注、关注，知和见就是设定进去，这一直都是在碰撞的。
แล้วก็เวทนาก็เกิดนิวรณ์ก็เกิดอย่างเงี้ย
那受觉就会被生产，苦受就会被生产，五毒就被生产。
ดังนั้นมันไม่ใช่การพุ่งเข้าไปใส่กัน
所以它不是扑进去去专注，
ไอ้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ย
塞进去这个要和不要都不要，
มันคลายทิ้งทั้งตัวมันเองแล้วมันก็คลายช่วยทั้งสรรพสิ่งไปด้วย
它是去消散自己，也是帮助万事万物消散。
มันไม่ใช่ ไปกระทบกัน
它不是只顾着扑过去去碰撞，
มันตัดเรื่องผัสสะมันตัดเรื่องการกระทบให้
它去切断那些碰撞的，
มันตัดเรื่องการบวกใส่กันให้
它去切断那些加剧加深进去的，
อืมอันนี้มันว่างล้างอ่ะมันดับล้างอ่ะ
就是空清洗嘛，息灭清洗嘛。
ดังนั้นไอ้การดับล้างว่างล้างเนี่ยมันไม่ใช่
所以息灭清洗和空清洗，
ลักษณะของจิตกับสรรพสิ่ง
它不是一时对万事万物，
หรืออะไรกับอะไร
或者是什么和什么，
เออมันจะไม่ใช่ตรงนั้นเลย
这不是这种。
พอเราอะไรกับอะไรปั๊บมันก็บวกแล้วมาชนแล้วกระทบแล้ว
当我们什么和什么已经是加剧了，已经增加了，已经
เวทนาเกิดแล้วกรรมเกิดแล้ววิบากเกิดแล้วเวทนาเกิดเดี๋ยวก็นิวรณ์ตามมา
碰撞了，已经生产了业障，已经生产了苦受了，那五毒就会随应而来，
เหนืดเหนียวแช่ซึมทรงไปด้วยกันฟุ้งซ่านไปด้วยกันก็นิวรณ์ตามมา
困难就是吗？散乱吗？就是五毒就会随之而来，
เราก็ไหม้ไปเลย
你就不吧，
สลายตัวบวกไป
瓦解那个去增加的，
สลายทั้งขั้วบวกขั้วลบเลยไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกัน
瓦解那个增加，瓦解那个减少，同步的不和不不都不，
เหมือนกับดับล้างว่างล้างเลยสลายขั้วบวกขั้วลบไปเลย
就是息灭清洗空清洗，就瓦解源头处吧，
คือไม่ต้องมันไม่ต้องเป็นกรรมประเภทไหนละ
不用再为任何一种业障类型了，
ไม่ต้องเป็นกรรมประเภทไหนละไม่ว่าจะกรรมดีกรรมไม่ดีไม่ต้องกรรมมันแล้ว
不需要再为任何一种业障类型，不用什么好的业障啊，不好的业障啊，别业了吧。
อืม กรรมดีก็สังสารวัฏกรรมไม่ดีก็สังสารวัฏมันคือกรรม
好业也是轮回，不好的业也是轮回，它都是业。
ไอ้นิพพานไม่ใช่กรรม
但涅槃不是业，
นิพพานเนี่ยไม่จัดว่าดีหรือไม่ดี
涅槃它就不设为是好还是不好，
นิพพานไม่จัดว่าเป็นกุศลหรืออกุศล
涅槃就不设为是功德还是非功德，涅槃它就不设为是任何，
นิพพานไม่จัดว่าเป็นอะไร อืมนิพพานไม่จัดว่าเป็นหรือไม่เป็นอะไร
涅槃它就不设为是为什么或者是不为什么，
อันนี้ก็ไร้ร่องรอยล้างเลยว่างล้างเลยดับล้างเลย
就是无痕迹清洗吧，空清洗吧，息灭清洗吧，
ทั้งขั้วบวกขั้วลบ
不管是增的还是减的，全部都瓦解掉吧。
สลายทิ้งไปเลย เออนั่นแหละ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่ต้องรอให้ตั้งท่าซะก่อนก็ไม่เลยไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปเลย
所以这些话也不用等到先什么设置一些姿态啊，什么不和不不都不了吧，
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปเลยไม่ต้องตั้งท่าอะไรซะก่อน
要和不要都不要了吧，也不用再去设定什么姿势先怎样啊什么的。
ถ้าตั้งตั้งถ้าตั้งก่อนปั๊บเนี่ยมันจะก็รับการกระทบละ
你先去设置的话，那么刚
มันจ้องแต่กระทบละ
就是接这个碰撞，
ไม่ไปกระทบมันก็มากระทบ
你不去碰撞，它也来碰撞你，因为你设定在那里嘛，你像个靶子一样嘛，你不去碰撞万事万物，但是万事万物来碰撞你，
เพราะตัวตั้งอยู่นี่แหละ ถึงเราไม่ไปกระทบกับสรรพสิ่งแต่สรรพสิ่งก็จะมากระทบกับเธอเองเพราะตัวตั้งเธอก็ต้องสลายตัวตั้งด้วย
所以你的瓦解这个设定，
ไอ้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยมันสลายตัวตั้งด้วยแล้วก็สลายตัว
要和不要都不要，瓦解那个设定，也瓦解那个你扑过去的。
พุ่งไปด้วย นั่นแหละมันจะไม่เป็นทั้งขั้วบวกและขั้วลบ
这样的话，它既不为增，也不为减。
อย่างนี้มันไร้ร่องรอยล้างเลยว่างล้างเลย
这样的话是无痕迹清洗，空清
อื นะ
就无痕迹的话，连光明也没有。
ก็คือถ้าไร้ร่องรอยแม้แต่ความสว่างไสวก็ไม่มีใช่ไหมคะ
คือความสว่างไสวเนี่ยมันเพียงเพียงแค่อนุภาพที่ปรากฏขึ้น
光明只是被虚构起来的一种能量，
อันขึ้นจากการดับล้างสังสารวัฏ
用纸来熄灭整个轮回世间，
แต่แท้จริงแล้วมันนอกเหนือทั้งสว่างและไม่สว่าง
但真实的，它超越了光明，超越了不光明，它是超越能量的，
มันนอกเหนืออนุภาพ มันไร้ร่องรอย
其实无痕迹。
อนุภาพมีก็เพราะมีมหากรุณาอุปโลกขึ้น
能量有是因为有大悲虚构起来，
นั้นในมหากรุณานั้นก็พร้อมสับอยู่ด้วยสติสมาธิตบะ
所以这个大悲就是
ฌานญาณสมาบัติ
涵盖了觉知、禅定、神通、金刚法力，
มันพร้อมสับอยู่ในมหากรุณาอยู่แล้ว
就是在这个大悲里面，
สติสมาธิตบะฌานญาณสมาบัติ
觉知、禅定、金刚、神通、法力，
มันพร้อมอยู่ในมหากรุณาอยู่แล้ว
它已经就是涵盖在大悲的其中，
แล้วก็ปรากฏมาเป็นอนุภาพ
然后显化为能量，
แห่งชับแห่งฉัพพลังสีบ้าง
可能是显化为能量色彩呀，
แห่งความสว่างไสวบ้าง
可能是显化为光明啊，这样流露出来。
ออกมา นะ แต่เนื้อหาที่เป็นเบสิกเนี่ย
但是作为基本的实相核心内容就没有，
มันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง
连没有也没有，
มันไม่มีร่องรอย
它是无痕迹的。
ไอ้ที่ร่องรอยมีเพราะว่ามีมหากรุณา
有痕迹是因为有大悲，
มหากรุณามันจะอยู่ในฐานะอุปโลกเท่านั้น
那大悲都是在虚构的层面上，它不为执着于大悲。
ไม่ใช่สิ่งยึดติดในมหากรุณา มหากรุณาที่ไม่เอาในมหากรุณาเอง
大悲不要大悲本身的大悲，
นั่นก็อุปโลกมหากรุณาได้เรื่อยๆเพราะมันไม่ใช่เป็นการเอา
这是虚构大悲，不断不断的能虚构，因为它不为要，
อุปโลกล้างช่วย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 อุปโลกโปรดไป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 
它是虚构起来帮助清洗，帮助清洗，帮助清洗，虚构起来帮助的度化、度化、度化。
ถ้าบรรลือเสียหน้าในการดับล้างเมื่อไหร่ออร่าก็ปรากฏทันทีความสว่างสวยบ้าง
如果显化那个熄灭的能量啊，这些
ฉับพลังสีบ้าง
各方面的，可能是金色啊，可能是就各种能量色彩嘛，它都有的。
สีทองบ้างก็แล้วแต่ อืมเป็นอย่างไงนั่นคือกำลังนั่นคือกำลังมหากรุณาอยู่
这就是你正在运作着大悲。
แต่ถ้าไม่มหากรุณา
但如果你不大悲，
ไม่ไม่ปรากฏ
不显化，
ขึ้นมหากรุณา ไม่มีร่องรอยเลย
那就无痕迹。
หนึ่งดำริก็หนึ่งก็คือมหากรุณาแล้ว
一个起念就是大悲了。
สำหรับ องค์มหาบารมีทั้งหลาย
对于诸佛世尊来说，
ในหนึ่งดำริก็คือ
这一起念
ในหนึ่งแห่งขณะแห่งมหากรุณาอยู่แล้ว
就是一念的大悲了，
แค่ดำริ
就只是起念。
อย่างเงี้ย ดังนั้นคู่กันไป
所以就是两者共同嘛，
อืม ก็ไปด้วยกัน
就共同一起，
ไอ้ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่ไม่มีเนี่ยก็ไปด้วยกันกับทุกสิ่งทุกอย่าง
有和没有都没有的，跟所有一切共同一起。
ดังนั้นเมื่อมัน
所以，
ไปด้วยกันกับทุกสิ่งอย่าง
当能够跟所有一切共同的话，那么它就显化为熄灭清洗的能量，空清洗的能量随之而来。
มันก็ปรากฏเป็นอนุภาพเป็นการดับล้าง ว่างล้าง ตามมา นอกจากว่ามันไม่ได้ไปด้วยกัน
除非你没有共同，
มันไม่ไม่มีอะไรที่มันไปด้วยกัน
没有一起，除非你没有什么样共同一起，
อันเนี้ย มันก็ไม่เป็นเนื้อหามหากรุณา
这样的话就不为大悲的内容，
มันก็จะไม่ปรากฏอานุภาพใดๆ
它就不显化任何一种能量。
เออสมมติว่าไปด้วยกัน
要共同一起。
เป็นประมาณนั้น แต่นั้นดังนั้นทุกคนเนี่ยท่ามกลางสรรพสิ่งอยู่แล้ว
所以每个人本来就是在这个万事万物的其中的，
คือมันไปด้วยกันอยู่แล้ว
本来就是共同的嘛。
อืมเพราะเพราะว่าท่ามกลางสรรพสิ่งอยู่แล้วไง
因为你本就在这个万事万物的其中，你本就在轮回世界的中，
ท่ามกลางสังสารวัฏอยู่แล้ว มันก็คือไปด้วยกันอยู่แล้ว
那本来就是共同一起的。
แต่แต่ที่ให้ดำริว่าอ้าวก็ไปด้วยกันนะทุกอย่าง
但是要你体会这个共同所有一起，
อันนี้ก็แค่กันความเบื่อให้
这个只是就是预防嘛，预防你
กันความเบื่อในการโปรดให้
烦，就是烦度化，嗯，预防你厌烦度化，
เพราะมันอาจจะเบื่อสังสารวัฏไง
因为可能你会厌烦轮回世界嘛，然后你就不想共同一起了嘛，
แล้วมันก็เลยไม่อยากจะไปด้วยกันแล้วอ่ะ อยากจะวิเวกในวิเวกแล้ว
想要闭关啊，
อยากจะดับในดับ อยากจะนิ่งในนิ่ง
喜欢喜呃想定在定里啊，不动在不动里啊，
อยากจะเฉยในเฉยแล้ว ไอ้อย่างเนี้ยเขาเรียกว่า นิวรณ์ของมหากรุณา
不动就也不动啊，这叫
มันขวางมหากรุณาแล้วอารมณ์แบบเนี้ย
这种障碍了大悲，嗯，
มันขวางมหากรุณาซะเองละ
它阻碍了大悲，阻碍运作大悲，
อารมณ์แบบนี้ อืม ก็เลยต้องบอกอ่ะไปด้วยกันนะทุกอย่าง
所以才要所有共同一起，所有共同一起，
ทุกอย่างไปด้วยกัน กันเบื่อ
预防你厌烦，
ปอดสัตว์จนเบื่อ
度到烦，
กันเบื่อ
就预防你厌烦了。
ไอ้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยไปด้วยกันเพราะท่านล้างให้หมดทั้งตัวเอาและตัวไม่เอา
要和不要都不要，就共同的，因为全部都共同清洗嘛，要和不要，不要也要清洗，不要，
ตัวไม่เอาก็ต้องล้างตัวไม่เอาด้วย อย่าปล่อยให้ตัวไม่เอานี่มันมาครอบงำ
你不要放任着不要
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นตัวปฏิเสธสังสารวัฏ
荒人，要不然的话就变成拒绝轮回世界，
มันก็กลายเป็นนิวรณ์มหาขวางมหากรุณาทีนี้
它就形成五毒，然后障碍你的大悲，
ปิดกั้นมหากรุณา ซะ
遮了你的大悲，
ก็ต้องล้างด้วย ไอ้ตัวไม่เอาก็ต้องล้างด้วย
所以得清洗，
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
不要也得清洗，
ไอ้ตัวเอาก็ต้องล้างตัวไม่เอาก็ต้องล้างทิ้งเลยไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
要和不要都不要，不要也是清洗，不要也是不要都不要，要和不要都不要，
ตัวไหม้ก็ต้องล้างทิ้งตัวไม่ไหม้ก็ต้องล้างทิ้งอ่ะไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
不也是清洗和不不不也得清洗，不和不不都不，
ต้องสลายทิ้งให้หมด
得全部都瓦解掉，不管是不还是不不，
ทั้งตัวไหม้ตัวไม่ไหม้ ตัวไม่เอาก็ต้องสลายทิ้ง
不要也得瓦解，
ตัวเอาก็ต้องสลายทิ้ง
要也得瓦解，
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาก็สลายทิ้ง
要和不要都不要，全部都得瓦解，
ไอ้อย่างเนี้ยมันก็ไปได้เรื่อยๆ
这样子的话就能够不断不断的。
แต่ถ้าไปเลือกที่จะไม่เอาละ
但是如果你去选择不要了，
มันก็จะไม่เอา มันก็จะ
那么
ไปด้วยกันไม่ได้กับสังสารวัฏละ
他就没有办法跟轮回世间共同一起，
เออไปด้วยกันไม่ได้กับสรรพสิ่งละ
你没办法跟万事万物共同一起，你就会懒得度化，
มันจะขี้เกียจโปรดละ ดังนั้นต้องล้างไอ้ตัวไม่เอาทิ้งด้วย
所以得清洗那个不要，
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา อย่าให้เป็นทิฏฐินิยม
要和不要都不要，你不要给他生成一种流行的观点一样的，
อย่างไม่ยึดก็เหมือนกันก็ต้องล้างทิ้งด้วยตัวไม่ยึดเนี่ย
像不执也是一样的，从不都要清洗，不执都要清洗，不执着，执和不执都不执。
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดไง อ่า ไม่งั้นอย่ามันเป็นคตินิยม
不要让它形成流行的观点，
ยึด ไม่ยึดยึดไม่ยึด
执啊不执啊，执啊不执啊，
อ่า อย่าให้เป็นคตินิยม
不要让其就是有这种流行的观点，就清洗掉吧。
ล้างทิ้งเลย อืมถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นโลกปฏิเสธสังสารวัฏโลกโลกสุดโต่งแล้วก็โลกหย่อนยาน
要不然的话，它就会形成拒绝轮回世界，它就是要么就是极端，要么就是就是很松懈的。
ทิ้งแล้วทีนี้มันจะสามารถไปด้วยกันได้เอง
这样它就能够共同一起，它自发的就能够不断的共同一起。
เรื่อยๆ พอเราล้างคตินิยมออกไปแล้วเนี่ยคติคู่
当我们清洗这些流行的观点，那么二元性的这种观点，要还是不要，是还是不是，解脱还是不解脱，涅槃还是不涅槃，
เอาไม่เอาใช่ไม่ใช่ พ้นไม่พ้นนิพพานไม่นิพพานนี่ เป็นคติคู่ทั้งหมดเป็นทิฏฐิคู่ความหมายคู่ความเห็นคู่
它全都是二元性的观点，它是二元的，
ล้างทิ้งให้หมด
全部都要清洗掉。
พอไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาก็เรียบร้อยแล้วนิพพานก็ไม่เอาไม่นิพพานก็ไม่เอาก็เพราะว่า
要和不要都不要，那么就OK 了，不涅槃也不要，不涅槃也不要，
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
因为要和不要都不要，
มันก็เลยไม่ใช่การเอาทั้งนิพพานและไม่นิพพาน
所以就是涅槃也不为要，不涅槃也不为要，
ไอ้อย่างนี้นิพพานอยู่แล้ว
涅不涅槃都不要，这样本是涅槃。
อืม มันก็กลายเป็นเนื้อหาที่ไร้ร่องรอยล้างกันไป
那么它就形成无痕迹的内容来清洗掉。
เออ แผลเขาเยอะๆนะ
更多的回向给他，
ล้างช่วยเขาเยอะๆที่ของขวางอยู่
更多的帮助他清洗那些障碍你的。
回向给妈妈哈，
嘿嘿嘿妹。
回向给障碍你的， <laughs> 谁障碍你就回向给谁。
พูดขนาดนี้แล้วโกนหัวซะดีไหมเนี่ย
说到这样的程度，你要不要把头剃了？好啊。
พูดขนาดนี้แล้วมันต้องสว่างแล้วเออมันต้อง
讲到这种程度，该光明了。
<laughs>
因为脚为负担，
ก็ไปแบบไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มี
就以那种有和没有都没有吧。
คือเวลาโปรดคุณแม่อย่าไปเน้นเขามากนะ
度化妈妈不要太针对啊，就
เออมองธรรมดา แล้วก็ไหม้เลยไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เป็นกันนี่แหละไม่ใช่พุ่งใส่คุณแม่
平常的看嘛，就不和不不都不一样的，不是你就扑过去就是专注的妈妈，就是
ชนอย่างแรง ไม่หลุดหรอกไม่หลุด
特别大的碰撞，
เพราะว่าไอ้การที่มันอยู่ร่วมกันเนี่ยมันเวลามันดูกันมันจะ
因为共同处共处的话，
แรง
它就是
จริงจังจริงจัง
强烈、认真、
จริงจังตะเกียบหล่นเลยจริงจัง
认真，认真到筷子都掉了。
มองธรรมดาพอ
你就平常的看，平常看就好了，因为很熟悉嘛，
เพราะมันคุ้นเคยไงเพราะคุ้นเคยปั๊บแค่ดูปั๊บมันติดปุ๊บเลย
你一看就已经就开始上头了，这样。
<laughs> มันคุ้นเคยคุ้นเคยเนี่ยพอรู้ปั๊บก็ติดปุ๊บเลย
因为太熟悉了嘛，一看就马上就粘上去了，就直上去了，
นึบเลย ดังนั้นก็แบบผิวเผินพอ
你就平常的就好了，
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันนอกเหนือตัวตัวสนใจและตัวไม่สนใจให้นอกเหนือทั้งตัวสนใจและไม่สนใจ
不和不不都不共处的，就超越那个关心和不关心，关心也超越，不关心也超越，这样的话，它就很好的能够无痕迹清洗，
อย่างเนี้ยมันจะไร้ร่องรอยล้างกันดี นะ มันจะดับล้างกันดีว่างล้างกันดีไม่มีลำเอียงไม่มีคติอคติ
它就会很好的心灭清洗和空清洗，你就不会呃侧重于什么，
นอกเหนือทั้งตัวสนใจและไม่สนใจ
超越关心不关心，
มันจะดับล้างกันดีไร้ร่องรอยล้างกันดีนอกเหนือทั้งคติและอคติ
这样的话，它就即时的心灭清洗，就超越
ง่ายๆ
正见非见，很简单的。
อืมโอเคนะ
嗯，不吵。
ไม่ทะเลาะกันละ
โอเคตามนี้
照着这样。
龙婆，您看我还有什么需要注意的吗？
อืม
เขาก็ต้องระวังอะไรอีกไหมคะ
<laughs>
我会
ระวังไม่ได้
不能小心，
ถ้าระวังแล้วเก่งเลยเราเนี่ย
一小心了你就会崩啊，就
เออ
啊
会
ไม่ต้องตัวไม่ต้องเองนั่นแหละ
就用和不用都不用吧，
เออไม่ต้องมันทั้งต้องทั้งไม่ต้องนี่แหละ
要和不要都不要嘛。
<laughs> ไปถามว่าต้องระวังอะไรไหมเรียบร้อยเลย
你要问要小心什么就
<laughs> เก่งเลยเดี๋ยว
就完了，你就会很紧张，
ไม่ได้
啊
不行。
ไม่ต้องมันทั้งต้องทั้งไม่ต้องนั่นแหละอืม
用和不用都不用，
นะ
嗯
โอเค นอกเหนือทั้งตัวระวังและไม่ระวัง
超越小心，超越不小心。
嗯嗯，我就是因为我以前性格总是很强势，所以我吧老容易攻击别人。
เพราะว่า
我现在就比较控制一下，我就怕我伤害别人。
เป็นคนที่แรงอ่ะ กลัวตัวเองแบบกระทบคนอื่นแล้วก็ทำให้คนอื่นเสียใจ
ใครไม่แรง
谁不强势？
ที่นั่งนั่งอยู่ในแรงทุกคนแหละ
你坐在这里的每个人都非常强势。
<laughs> เออ โอเค ใครไม่แรง
确实好像在这个事上
谁不
เจอ
故故意比较小心， <laughs> 小心。
强啊？
คือมันยาวนานมาไอ้ความยาวนานมามันเข้มข้น
因为很长久，这个长久的话就会浓，
ตัวเจตนาเอ่ยตัวตั้งใจเอ่ยมันก็เข้มข้นตัวดูก็เข้มข้น
那个认真啊，设定啊，就是所知所见，你很浓郁，
ตัวรู้ก็เข้มข้นมันก็แรงเท่านั้นแหละ
这个知见都都很强啊。
嗯
ขั้วบวกมันเยอะ
因为这个加就多，增加的多，
ขั้วลบมันก็เยอะตาม
减也多，
ยิ่งบวกก็ยิ่งลบ
越就是越加就越多，
คือยิ่งยิ่งชนยิ่งกระทบก็ยิ่งติดลบ
就是就是等于说是你越碰撞，等于说你就越减分嘛，你越
เออ
嗯，
加就越减嘛，等于说你越碰撞你自己越减分了，
ใช่ไหม อืม
大概是这样。
อย่างนี้นะ
那那是不是应该刻意的不去碰撞？
ไม่ต้องมาทั้งต้องทั้งไม่
是不是也不对呀？
用和不用都不
ต้อง
<laughs> 不要， <laughs> 懂了，
用。
มันเออ เดี๋ยว
<laughs> 明白了。
โอเคเขาเข้าใจแล้วค่ะ
เออไม่ต้องมันทั้งต้องทั้งไม่ต้องนี่แหละ
用和不用都不用，
เออ นะ
嗯，
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นี่แหละ
不和不不都不，
เท่านั้นแหละมันจะสลายเอง
停止，它自发的帮助你瓦解。
那我需要经常的起念这个不和不不，对吗？
ต้องดำริไม่กับไม่บ่อยๆใช่ไหมคะ
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
ไม่和不不不和不不都不，
เรื่อยๆอืม
不断不断的，
มันก็ดับล้างไปตามนั้นแหละสลายไปตามนั้นแหละ
这样的话，它就照着这样的熄灭清洗，照着这样的瓦解清洗。
ที่ดำริ โอเคนะ
嗯。
มันก็เคลื่อนไหวแล้วก็ดำริล้างไปเคลื่อนไหวยืนเดินเคลื่อนไหว
走动啊，活动啊，坐卧行啊，就是
มันออกดี
起念、起念、清洗、起念，这是很好的能够消散出来的。
เวลาไปโปรดกันตรงนั้นตรงนี้มันก็ออกดี
当去度化这里那里啊，它自发的排解释放
ก็ถูกแล้วล่ะนะ
穿透，就对了，
ถูกแล้วก็ไปพากันไปโปรดตรงนั้นตรงนี้
对了，你带着人去度化，
是，我们去很多地方，
เขาไปกันเยอะมากค่ะ
อืม
他一直在。
เขาก็อยู่ตามตลอดติดตามตลอด
ถูกแล้วล่ะ นั่นแหละถูกแล้ว
对了，
<coughs> แม้คุณไม่ได้ไปไหนคุณก็ต้องเดิน
哪怕你没有去哪里，你也得走，
อยู่ใน อยู่ในอาณาจักรของคุณนั่นแหละ
走动。你就是在你的疆域里面嘛，
อยู่ในกลาหาดของคุณอยู่ในบ้านของคุณอยู่ออฟฟิศของคุณในที่ทำงานคุณคุณก็เดิน
就是在你家里啊，在你住所里啊，在你的领域里啊，你就走嘛，
เดินไปเดินมาให้มันกระจายออก
走来走去啊，让它分散出来。
แม้ไม่ได้ไปไกล
哪怕你没有走远行，
อยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นก็เคลื่อนไหวตรงนั้น
你在哪就在那吧，你就在哪就在那走动吧，
เดินสรุปเคลื่อนไหวสรุปให้สังสวัสดิ์จบให้สังสวัสดิ์
就总结着帮助整个轮回时间结束。
ตามนั้น ถ้านิ่งแล้วมันตัน
如果定的话会堵，
มันก็ตันอยู่ในนิ่ง
你堵在那个定上，
ถ้านิ่งแล้วมันตันแล้วอั้นมันก็อั้นกันอยู่ในนิ่ง
一定的话它堵，而且就压着，压在那个镜上。
ก็เอาออกไปนี่แหละเอาออกไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่แหละ
就排解吧，出的那种要和不要都不要吧，
เอาออกไปเอาออกไปแบบไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นี่แหละ
就拿出去，以那种不和不不都不的出去。
อย่างนี้มันก็ล้างไปด้วยทั้งบารมีทั้งกรรมก็ล้างล้างไปด้วยกันนั่นแหละ
这样的话，它就会清洗，不管是业还是福报，它会共同得到清洗，
ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่แหละ
就是以那种要和不要都不要的，
มันจะไม่เกิดกรรมใหม่
这样的话就不会生产新的业障。
เออ มันล้างกรรมใหม่ให้แล้วมันก็สลายของเก่าให้ด้วยลดให้ด้วย
它帮助清洗那些业障，然后而且帮助你瓦解那些旧的。
แต่ถ้าเราไม่ขยันดำริมันก็เหมือนกับว่าตัวกรรมใหม่มันจ้องจะเกิด
但是如果你不勤快的起念的话，那么个新的业总是不断的在发生，在生产。
<laughs> ตัวจึงจ้องต้องตั้งใหม่ๆมันจ้องจะเกิดไงก็เรียกว่ากรรมใหม่มันจ้องจะเกิด
那个认真啊、设定啊、新的设定啊、认真啊，总是不断的在生产，
แล้วก็ดำริล้างเรื่อยๆ
所以你得不断的起念、清洗、起念。
พอพอไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้กันเรื่อยๆเนี่ยมันก็ล้างตัวกรรมปัจจุบันล้างตัวกรรมใหม่ให้
当不和不不都不不断不断的这样的话，它就会帮助你清洗现在这个
ล้างตัวเจตนาในปัจจุบันให้
当下的那些新生产业障，
ล้างตัวจึงจ้องต้องตั้งในปัจจุบันให้
帮助你清洗当下的这种认真啊、设定啊、专注啊，这叫
อย่างเนี้ยเขาเรียกล้าง ล้างกรรมใหม่แล้วก็ป้องกันไม่ให้มันเกิดกรรมใหม่ขึ้น
清洗新的业障，又预防不让新的业障出现，就是既预防又化解，
เรียกว่าทั้งกันทั้งแก้ตัว แล้วก็จะมีผลเรื่องของเก่าด้วย
而且它也会影响到你旧有的这些，
ของเก่ามันก็ถูกของใหม่แล้วกระตุ้น
旧有这些，就是被新的那些去触发嘛，就是相互加剧嘛，
บวกเข้าด้วยกัน เก่าใหม่ แรงกรรมก็เลยเยอะ
就强嘛，就业就会多嘛，
ตัวเจตนามันเยอะ
那个意意识业障就会多。
เจตนานิสัย
习性的这种
นิสัยของเจตนานิสัยของตัวจึงจ้องต้องตั้ง
想象啊，认真专注啊，
นั่นแหละมันก็เยอะมันก็แรงเพราะมันทั้งของเก่าของใหม่ก็บวกเข้าด้วยกัน
就多，那么就强，因为旧有的、新有的，它就是重叠，
อันนี้ก็ขยันดำริล้างดำริ
所以你就勤快的清洗，
พอไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอากันเรื่อยๆขยันดำริมันก็ล้างของใหม่
要和不要都不要，勤快的清洗，这样的话也是在清洗新的，而且是预防新有的，
แล้วก็ป้องกันของใหม่ ไม่ของใหม่เกิด ไม่เกิดกรรมตัวใหม่
就是预防就是不生产新的业障，
ไม่เกิดเจตนาตัวใหม่
不要就是就是预防嘛，就不产生。